ดูยังอ้าวชัดจัง ดูนะโอ้โหทำไม่ถูกเลย มองไม่เห็น นักเรียนดูอันนี้นะเคยทำหรือเปล่าเด็กๆเคยทำไหม มีกระดาษอันนี้เขาเรียกว่าไอ้ที่คั่นหนังสือมันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะมันเป็นสี่เหลี่ยมตัดตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยตัดสองข้างแล้วก็พับขึ้นเอาปากกาใส่ เอาดินสอเสียบแล้วทำไง ทำไงถึงจะเล่นได้ เออไม่รู้ละไม่รู้ละแล้วก็แล้วก็นี่เป็นอันนี้ทำอะไรทำเหมือนลูกอะไรเนี่ยลูกยางที่มันหมุนใช่ไหมอันนี้ที่ที่ขั้นที่ขั้นหนังสือเหมือนกันเอามาแปะเอามาติดเข้านะมันก็จะเป็นเหมือนลูกยางรู้จักยางไหมลูกยางไหมมันมีปีกมันหมุนลงมาได้ใช่ไหมเอ่ยมันเป็นของเล่นนะไม่ต้องไปซื้อเล่น ส่วนอันนี้อะไรเอ่ย เขาบอกว่าทำเสร็จแล้วเล่นอย่างไรไม่บอก บอกคำใบ้ให้ว่าดีดกระโดดวิ่งหมุนกว้างหมุนเท่านั้นแหละนอกนั้นก็หาวิธีการเอาเองเนี่ยอย่างอันเนี้ยเล่นโดยวิธีไหนไม่รู้ละ อ่านี่ก็เหมือนกันเนี่ยนี่นี่นี่แล้วอันนี้นะ อ้าวทีนี้ดูนิทาน อ้าวมีนิทาน ทำไมคะ ฮะ จระเข้อ่านิทานแสนเขาเรียกอะไรบันทึกแสนสุขในเล่มนี้นะเล่มพอเพียงเอ่อเป็นนิทานแห่งความสุขเล่าโดยคุณประหยัด คุณประหยัดนะคุณประหยัดเป็นจระเข้นะ อ่าคุณประหยัดก็บอกว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพระราชา ผู้มั่งคั่งครองเมืองกุมภาบุรี กุมภาบุรี แปลว่าอะไร เมืองกุมภาบุรีเสร็จแล้วถึงแม้บ้านเมืองจะมั่งคั่งแต่พระราชารู้สึกไม่มั่นคงสักเท่าใดแล้วก็ไม่มีความสุข นะ พระราชาที่ที่คิดอย่างนี้ถึงแม้จะมั่งคั่งแต่รู้สึกไม่มีความมั่นคงและไม่มีความสุขเพราะบอกว่าเขาบอกว่าทรัพย์สมบัติ เรามีมากมายแต่บั้นปลายชีวิตไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากความสงบเราอยากให้มีผู้ที่ฉลาดปราดเปรื่องมาปกครองบ้านเมืองและดูแลชาวเมืองให้มีความผาสุกต่อจากเรา พวกเสนาอำมาตย์มหาดเล็กทหารเลว ทหารเลวด้วยนะ จงไปประกาศทั่วเมืองและแดนไกลใครที่มีความคิดความสามารถ ให้มาเสนอความคิดนั้นกับเรา และชาวเมืองกุมภาบุรี นะ พระราชาก็บอกว่า เอ่อเขามีความมั่งคั่งอยู่แล้วแต่ความมั่นคงไม่มีเพราะไม่มี ผู้สืบทอดราชสมบัติ ซึ่งมีมากมายก่ายกองแต่เขาต้องการผู้ที่มีความฉลาดปราดเปรื่องมาปกครองบ้านเมืองก็เลยประกาศเจ้าทหารทั้งหลายจงไปประกาศทั่วเมืองและแดนไกลๆว่าเราต้องการผู้ที่มีความคิดมีความสามารถมีความฉลาด อ้าวต่อไป เปิด นี่ อันนี้อันนี้มันเป็นความมันเป็นนิทานที่เออทำไมน่าสนุกมากเลยนะดูสิ มองเห็นไหม มองเห็นนะ นี้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่ในแถบนั้นก็พากันนำเสนอความคิดนะดูตัวแรกเจ้าอะไร ฮะเจ้าอะไรนะ ตัวอะไรก็ไม่รู้แหละตัวกินมด บอกว่าทรัพย์สมบัติมีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดหมดแล้วก็หาใหม่ก็แล้วกันดีที่สุดนะ ยีราฟก็นำเสนอบอกว่า ต้องขยันแบบคอยาวสาวได้สาวเอาดีที่สุด นะ ไม่ถูกใจเลย นะเจ้าอูฐนี่เจ้าอูฐตัวที่ห้าอูฐบอกว่าต้องเก็บต้องออมต้องกักต้องตุนให้ได้มากที่สุดนั่นแหละดีที่สุด เอส่วนเจ้าอะไรเนี่ย แรดบอกว่า ต้องอึดอึดดีที่สุด อึดแปลว่าอะไร แข็งแกร่งอดทน ก้มหน้าก้มตา ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เจ้าเต่าเจ้าเต่าบ้างดูที่เต่าตอบว่าไงเต่าแสนฉลาด ไม่มีคำตอบจากเต่า เต่าลืมความคิดไว้ที่บ้านคิดไม่ออก นะทีนี้ พอเขานำเสนอกันหมดแล้วผลปรากฏว่าพระเอกมาทันทีเลยพระเอกตัวสุดท้ายมาแล้ว เป็นจระเข้หนุ่มรูปหล่อ หล่อไหม ตัวเขียวปีเลยใส่กางเกงแดงอีกต่างหากนะทีนี้ เเจ้าจระเข้หนุ่มเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงนะอวดศักดาเต็มที่ กางตัวเองออกไปเต็มท้องพระโรงเลยพร้อมกับกางนิ้วมือออกไป นี่ ห้านิ้ว เขาบอกว่า ข้าขอเสนอปรัชญาห้านิ้วเพื่อการอยู่ดีกินดี ข้าขอเสนอปรัชญาห้านิ้วด้วยการอยู่ดีกินดี เดี๋ยวนะครูดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ข้างบนหากิน ให้ใช้เก็บตามนิ้วเลยนะมีกี่นิ้ว หา กินให้ใช้เก็บหานิ้วอะไร หานิ้วโป้งนะนิ้วโป้งคือตรงกับคำว่าหาก็บอกว่า นิ้วโป้งเป็นนิ้วที่แข็งแรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำมาหาทรัพย์อย่างเข้มแข็งเช่นนิ้วโป้ง ฟังไว้นะปรัชญาชีวิตของจระเข้หนุ่ม นะ หาทำมาหาทรัพย์อย่างเข้มแข็งเช่นนิ้วโป้ง นักเรียนต้องมีความเข้มแข็งมีความอดทนถูกไหมเอ่ย เหมือนนิ้วโป้งอันที่สอง กิน นิ้วชี้คือการกินดีมีเป้าหมายไม่พร่ำเพรื่อแปลว่าอะไร
ไม่กินมากจนเกิน
เวลาเราชี้เนี่ยเวลาเราชี้เนี่ยต้องชี้อย่างมีจุดหมายถูกไหม เวลานักเรียนชี้นักเรียนเอานิ้วไหนชี้
นิ้วชี้
ชี้ถูกไหมเอาอะไรนิ้วนิ้วอื่นชี้เดี๋ยวก็มีเรื่องสิต้องเอานิ้วอะไรชี้ นิ้วชี้แล้วเวลาชี้แต่ละครั้งชี้ส่งเดชได้ไหม ชี้หน้าเพื่อนๆแบบนี้ได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวปากแตกแน่เพราะฉะนั้นเวลาชี้ไปนิ้วชี้คือการกินมีเป้าหมายไม่พร่ำเพรื่อ ต่อไป นิ้วกลาง ที่ยาวกว่าใครคือการให้ทานและเสียสละ ให้กว้างและยาวไกลนิ้วกลางคือการให้เพราะนั้นการให้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนิ้วกลางที่ยาวกว่าใครคือการให้และเสียสละ จำไว้นะนิ้วโป้งคืออะไร ทำมาหาทรัพย์ให้เข้มแข็งเช่นนิ้วโป้ง นิ้วชี้คือการกินดีมีเป้าหมายไม่พร่ำเพรื่อ นิ้วกลางที่ยาวกว่าใครคือการให้ทานและเสียสละ ส่วนนิ้วนางนิ้วนางทำอะไร นิ้วนางรู้สึกว่าอ่อนแอไม่ค่อยได้ใช้ จึงนำมาแทนการใช้สอยให้น้อยและประหยัด เพราะนั้นการใช้ ใช้ไม่ค่อยเป็นนิ้วนางใช้ไม่ค่อยถูกมันอ่อนแอใช้แบบอ่อนแอเป็นยังไงใช้ไม่เก่งเก็บเอาไว้เยอะๆก็คืออะไร นิ้วนางรู้สึกอ่อนแอไม่ค่อยได้ใช้จึงนำมาแทนการใช้สอยให้น้อยและประหยัด ส่วนนิ้วก้อย คือเก็บ การเก็บออมนั้นเพียงเท่านิ้วก้อยดูเหมือนน้อยแต่สม่ำเสมอ ก็พอเพียงและไม่ขัดสน ตกลงว่าไงนะ เอาทวนใหม่ หา หาในนิ้วอะไร เอาหา กินให้ ใช้เก็บหานี่ต้องเป็นนิ้วอะไรนิ้วโป้งตั้งใจทำมาหากินให้เข้มแข็งชี้ชี้คือการอะไรกินอาหารไม่พร่ำเพรื่อฟุ่มเฟือยถูกหรือเปล่ากินอาหารดีมีเป้าหมายไม่พร่ำเพรื่อส่วนนี้กลางยาวกว่าใครคืออะไร การให้และการเสียสละส่วนนิ้วนางที่อ่อนแอเอามาเปรียบกับการอะไรคะ การใช้ใช้น้อยและประหยัดส่วนนิ้วก้อยนิ้วน้อย ดูเหมือนน้อยแต่สม่ำเสมอก็เพียงพอและไม่ขัดสนคือการเก็บออม อันนี้คือปรัชญาของจระเข้ นะเพราะฉะนั้นพระราชาเมื่อได้ฟังดังนั้น แน่แล้วเจ้าจระเข้ตัวนี้เองเป็นผู้ที่ เออมีความคิดก้าวหน้าแล้วก็ถ้าเป็นผู้ครองเมืองก็จะทำให้เมืองกุมภาบุรีของเราเนี่ยมีความสุขเพราะนั้นก็เลยตัดสินใจยกเมืองกุมภาบุรีให้จระเข้หนุ่มน้อยที่มีนิ้วปรัชญาห้านิ้วเนี่ยนะมีปรัชญาห้านิ้วแล้วตัวเองก็ เออดำน้ำหายไปไปอยู่กับ ชาละวันซะก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ไปกี่นิ้ว ห้านิ้วดูนิ้วของตัวเองซิลองดูซิใช่ไหม ตกลงว่าไงแน่ห้านิ้วของนักเรียนเป็นไง หาอยู่ไหนหา หากินให้ใช้เก็บเอาใหม่หาอยู่ไหนชูมือขึ้นมา หา หานิ้วโป้งกินให้ใช้แล้วก็เก็บ เวลากินต่อไปนี้กินพร่ำเพรื่อได้ไหม ไม่ได้ต้องมีจุดมุ่งหมายถ้ากินพร่ำเพรื่อตัวมันจะไม่ มันจะอ้วนหรือไม่นั้นก็ผอมเป็นไม้กระดานเพราะกินของไม่มีประโยชน์ใช่หรือเปล่าหาของนักเรียนตอนนี้นักเรียนมีอาชีพหรือยังยังสิ่งที่นักเรียนควรหาคืออะไร ความรู้ความรู้เอาบรรจุไว้ในสมองอันบอบบางของนักเรียนให้มันเยอะๆหน่อยนะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้ทีนี้อันนี้คือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับกับตัวเราเด็กๆก็ได้ไปแล้วหลายเยอะหลายเรื่องเลยทีนี้ถ้าเป็น เป็นชาวบ้านเป็นเกษตรกรที่มีที่ทางทำมาหากินเราจะมาใช้วิธีนี้มันก็ได้อยู่แต่ถ้าเป็นเกษตรกรปลูกผักปลูกหญ้ามีสวนมีไร่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคิดทฤษฎีขึ้นมาใหม่เพื่อการบริหารจัดการน้ำและที่ดินที่มีอยู่ให้ได้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าสูงสุด นะให้คนในครอบครัวได้อิ่มท้องเมื่ออิ่มแล้วสุขสบายแล้วถึงจะเอาที่เหลือเนี่ยนำไปขายหรือเอาไปแจกเอาไปแลกเอาไปเปลี่ยนกับเพื่อนก็ได้ เพราะนั้นสำหรับเกษตรกรหรือคนที่มีที่ดิน เคยหนีความแห้งแล้ง จากบ้านนอกไปอยู่ในไหน ไปอยู่ในกรุงไปหางานทำนะตอนนี้ไม่ต้องไปแล้วมีแนวทางที่เรียกว่าเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ทำให้ครอบครัวอิ่มมีความสุขเคยได้ยินหรือเปล่าทฤษฎีใหม่ เคยได้ยินไหม เคยเอามาใช้กับคนที่อยู่ในเมืองในอยู่บ้านแคบๆเล็กๆได้ไหม ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ต้องเอาไปใช้กับใคร กับใครเกษตรกรทีนี้จากคราวที่พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วประเทศที่ผ่านๆมาตั้งแต่เริ่มครองราชสมบัติก็จะเห็นว่า พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีความแห้งแล้งกันดาร นะคะ ก็ มีที่ดินเป็นจำนวนมากแต่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เนื่องจากความแห้งแล้งของน้ำโดยเฉพาะที่คราวที่พระองค์เสด็จไปยังจังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ไปเจอนาข้าวที่แห้งแล้ง หนึ่งนาหนึ่งไร่ ได้ข้าวเพียงหนึ่งถังเพราะนั้นตรงนั้นไม่เพียงพอพระองค์ก็เลยกลับมาคิดคิดคิดจะทำยังไงให้ข้าวให้นาที่มีอยู่มันมีความอุดมสมบูรณ์ก็เลยคิดทฤษฎีใหม่ขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการดินและน้ำเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็เลยเกิดทฤษฎีใหม่ขึ้นมานะที่เราจัดสรรที่ดินที่มีอยู่ให้เพียงพอให้มีน้ำให้มีข้าวให้มีพืชผักให้มีบ้านมีคอกสัตว์นะแล้วก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ดีอ้าวลองดูภาพก่อนวันนี้ลองดูภาพ เอ่อไปยัง ในสไลด์ในสไลด์ วันนี้หัวข้อคือ เ, เศรษฐกิจพอเพียงกับทฤษฎี